สวัสดีค่ะ FC tukta saowsuphan channel นะคะ ตอนนี้เรามาดูกันนะคะ ว่าแม่ผู้ใหญ่มีข่าวด่วนอะไรนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์เคลียร์ทีละประเด็น
มา
ค่ะลำก็ห้ามลำสองคนก็ไม่ได้ค่ะ
คนเดียวก็คนเดียวก็ไม่ได้
ถือว่าถือว่าเราจัดกิจกรรมนะคะ อ่าถ้ามีลำหนึ่งแล้วยูทูบเบอร์ก็ไปถ่ายก็เกินแล้วค่ะสอง
งั้น
อืม
เราอยู่ไกลๆเลย
ค่ะ เพราะว่าหนังสือก็มาเมื่อวันนี้ถ้าใครฝ่าฝืนแล้วก็ปรับไปตามนั้นเลย
โดนเลยเหรอ นี่
เพราะว่าเป็นหนังสือที่ผู้ใหญ่ยังไม่ได้ประกาศค่ะ
อืม อืมนะวันนี้แม่ผู้ใหญ่ก็คือว่ามาประกาศข่าวนะฮะเรื่องลำอะไรก็เมื่อสักครู่นี้ตำรวจมาถึงที่ตรงนี้
ค่ะ จริงนะคะ
แต่ตอนตำรวจมานี่แม่ผู้ใหญ่ไม่อยู่ มีแต่แป้งใส่ไว้เมื่อกี้
อ๋ออยู่อยู่ค่ะอยู่
เราอยู่เหมือนกัน อืม
ไม่คุณหมอเอาไปให้
ไปที่บ้านอ๋อ
ค่ะหนังสือคำสั่งจากอ่ะค่ะ
เป็นเอกสารเลยใช่ไหม เป็นคำสั่งเนาะ
ค่ะเดี๋ยวจะประกาศเลย
อืม
สรุปแล้วตอนนี้นี่การลำเนี่ย
ค่ะ
ยังไงแน่ให้
หยุดไว้ก่อนค่ะ
หยุดเลย
ค่ะหยุดไว้ก่อน
จะสองคนก็ไม่ให้ใช่ไหม
ไม่ได้ค่ะ
อืม หยุดการลำการชุมนุม
คนเดียวก็ไม่ได้
เราทำคลิปเราต้องเดินไปใครไปมันเลยทีนี้
เออแยกย้ายกันอย่ารวมกลุ่ม
โอ้ยอยู่ใกล้จากกีใช่ไหมขยับไปหน่อยครับ
กี่ก้าวนี่กี่ก้าวทำคลิปก็ต่างคนก็ต่างไปหาทำคลิปมัน
จากกีขยับไปข้างนู้นน้องโอ้
ต่างคนต่างอยู่แล้วค่ะตอนนี้นะ
ครับผม
ยติด
อืม
เหรอ
ติดลูกเหลา
เดี๋ยวขอขอ
ต้องตะโกนคุยกันเนาะ
ขอชี้แจงหน่อยครับว่าคำว่าต่างคนต่างอยู่
พี่ก้าว
โอ้โห
นี่หมายถึงยังไงนะครับเนี่ย
อ้าวก็
ชัดๆเลยนะ
อย่าอยู่ใกล้กันห่างๆกันไว้
ต่างอยู่
แล้วก็ไม่ไม่ไม่จัดกิจกรรมรวมกันประมาณนี้ค่ะ
อ่าค่ะ
เราจะไม่จัดกิจกรรมนะคะ แล้วก็อยู่มั่วๆแม่ๆหลังใครหลังมันแหละแถวนี้ละค่ะเขาติดกันแหละ
ให้มีกิจกรรมพิเศษรวมกันแล้ว
จ้า
แล้วกรณีที่เขาแจกอาหารลงทานนี่อาจจะต้องยังไงบ้าง
ส่งทานบอกคะ
เข้ามาทีละคน
ว้ายบางทีก็หึงอยุรถคุณแล้วเนาะ
อืม
ต้องใช้
เจ๊
ใช่เรียงคิวห้ามไปลุมอย่างนั้น
สายสายโปรยลงมาไหม
ไม่ต้องหรอกค่ะ
โปรยสาย
แล้วไม่ต้องรวมตัวกันก็ได้เข้าไปเอาทีละคนค่ะ
ใช่เรียงแถวไปเอาทีละกล่องอย่างเงี้ยโอเคได้
ได้
ไม่มีแล้วที่จะมาลุมมับมับหมดสิทธิ์
ได้ไม่ได้ไม่ไม่เหมือนไม่เหมือนเดิมละ
ก็คือว่า
อืม
รับคนหนึ่งคนหนึ่งก็เข้าเข้าไป
ใช่ก็คือห่างเว้นระยะกันไปเลยคนละสองเมตร
ถ้า ถ้าเว้นระยะห่างเอาแล้วก็คอยทยอยกันไปเอาก็ได้ ประมาณนี้
แล้วก็เรื่องใส่แมสอันนี้ต้องเนาะแม่ผู้ใหญ่ยังไงต้องชี้แจงให้ชัดว่าต้องใส่ทุกคนต่อไปนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ เราต้องช่วยกันนะคะ ดูแล เราก็ตอนนี้ก็งดไปก่อนกิจกรรมเนาะค่ะถ้าใครจะให้รำก็บอกว่าเอ่อไม่ได้รำแล้วค่ะ
อืม
เพราะว่าหยุดพักสักก่อนเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็โรคระบาดก็เยอะค่ะ
อือฮึ
เขาก็เป็นห่วงโรคระบาดนี่แหละค่ะ ทุกคนก็มันที่อยู่ใกล้แถวบ้านเราก็เยอะค่ะ
ใช่หมายถึงว่าคนที่ติดเชื้อใช่ไหมตอนนี้เนาะ
ถ้าอยู่แถวทางโซนเขาวงอะไรก็เป็นกันแล้วได้ค่ะ แถวนู้นค่ะ
อ๋อ
อืม
ว่าอีก
อืม
ตอนนี้มันกระจายหมดแล้ว
อืม จ้ามันท่วมหมดแล้ว ก็เลยเป็นห่วงค่ะ เดี๋ยวพี่ผู้ใหญ่ก็จะประกาศอยู่ค่ะตอนเย็นๆนี้หรือว่าพรุ่งนี้ก็ประกาศซ้ำอีกรอบ
อืม
แต่ถ้าประกาศตอนนี้ก็คงไม่ได้แหละเนาะ
อืม
ห้ามลำห้ามห้ามจับกลุ่มแหละคือเว้นระยะห่างออกไปเลย
ใช่ค่ะห้ามจับกลุ่มเป็นระยะห่างก่อนช่วงนี้นะคะ
รับทราบค่ะ
ห่างอยู่นี่บอกค่ะ
ใช่เอกสารไม่ได้เอามาเนาะเมื่อกี้
ไม่ได้เอามาเขาอยู่บ้าน
เลยปั่นมาบอกด่วนก่อน
ปันมาบอกด่วนก่อน
อืม
กลัวจะมีการลำเป็นจุ่มเป็นอะไรดี
อืม
ก็แม่ผู้ใหญ่ก็เลยรีบรีบวิ่งมาด่วน
สมสมมติว่าลำหนึ่งคนพัดยูทูบพัดไปถ่ายมันก็เกินละค่ะเนาะ
เพราะว่าถ้ามัวช้าจะไม่ได้เพราะ
ประมาณนี้
ขนาดป้าน่าจะดูไลฟ์สดอยู่
ใช่มันก็เป็นเป็นสิบแหละ
แม่ผู้ใหญ่ดูไลฟ์สด ก็เลยต้องรีบขี่จักรยานรถยนต์ใช่ไหมขี่มอเตอร์ไซค์มาด่วนเลย
สมัยนี้ยากเนาะมันโรคระบาดไม่รู้เราจะทำไง
รีบบอกให้หยุดหยุดหยุดก่อนอะไรประมาณนี้นะเพราะว่าเจ้าหน้าที่สั่งแล้วไง
เราก็ต้องทำตามมาตรการนะคะต่อไปเนาะ
มีมีอันนี้ออกมาแล้วนะครับ
ครับผม
คุณเก้า
ทราบค่ะ
ครับ
ร่วมร่วมแรงร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
ค่ะ รับทราบค่ะ
ต่อจากนี้ผมก็จะไปเดินเล่นแถวทุ่งนาคนเดียวนะ
ก็
แม่แม่ก็จะไปหาซ่อนหาปูพุ่นแหล้วแอดเจได้
ตาม คันนานะครับ
เหมือนกันเลย
ไปทางเลยแอดเจ
คงจะบินกลับไปพักผ่อนที่บ้านก่อนนะคะ
แอดเจได้ไปทางโลกไปหา ไปหาคุดกระปูพ่อแม่เบิ้งเลยแอดเจกะ
นี
ถ้าอย่างนั้นจะปลอด่ภัยสุดแล้ว
จ้า แม่ก็เราไปซ่อนแบบนี้นะ
อืม
อืม
ไปซ่อน
ไปซ่อนหัวทรายพุ่นแล้ว
กัปตันนี่น่าจะไปถอนหัวมันนะ
รถ
ครับผมมีใครรับจ้างให้ขุดมันอะไรไหมครับ
เอสจีเอสเอสกัปตันจะจ้างแม่บอก
ผมอยากรับจ้างครับ
โอ้ยมันไม่ได้จ้างแล้วเขาปิดโรงมั่นปะแม่ล่ะ
อ๋อ
งั้นก็ไปตัดอ้อยแบบนี้นะกัปตัน
ไปเก็บผักเก็บหญ้ามาขายบ่ฮะวันนี้
อ๋อครับผม
อ๋อ ไปเกี่ยวหญ้าเนาะให้บัวแบบนี้เนาะ
อืมเก็บหญ้ามาขาย เก็บผักมาขายก็ขายเพ้อเพอแล้วว่าเอจีก็แล้วมาคือแม่ก็แล้วมีได้อีกนี่
ครับนี่ครับ
เกินสองแล้วแม่ก็กินอยู่ผู้เดียวแล้วบัดนี้พัก
กินกับผู้ใหญ่ก็ไม่ได้แล้ว
กินกับผู้ใหญ่ก็ไม่ได้แล้วผู้พี่ก็ไปกินนู่นละคนละที่เลย
ต้องหาคอนเทนต์ใหม่แล้วไปเก็บเห็ดเก็บอะไรดี
นอน
เพชรก็มีอ้อแล้วมันยังมีทันได้ฝนดิ
ขับรถอีแตนไปเก็บอะไรได้มั่งในบริเวณนี้
ไปเกี่ยวหญ้าข้างทางครับ
หืม
เห็ด
เดี๋ยวย่างมาขายเนาะ
เกี่ยวหญ้าข้างทางเนี่ยครับเสีย
เขารับซื้อใช่ไหม
ไม่มีใครซื้อแล้วแม่ก็ไม่มีวัว
โอ้
เอา
ถ้าเก็บถ้าเก็บมาแจกเขาคงเอา ก็ได้คอนเทนต์ก็เอาสิ
ไม่เกี่ยวหญ้าเสร็จพี่เจจะเอาไปโปรยลงตรงไหนก็ได้ เหมือนไปเอาหญ้าออกให้ชาวบ้าน
โอเค
งด
แม่ผู้ใหญ่อยู่ไหน
กิจกรรม
รถใครมา
อืม
อ่ารวมหมู่นะครับ
มาอะไรนั่น ต้นอีหยังมาให้
แม่ผู้ใหญ่ก็มา
อ๋อรถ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 ใครมารถใครมา
บอกให้งดกิจกรรม
รถใครมาวะ
คนรวมกันเป็นกลุ่มนะคะ
ใครมา
เพราะว่า
มีต้นไผ่ข้างหลังด้วยนะครับผม
ทางจังหวัด
เอาละทีนี้เนาะหลาย
ไปแล้วนะครับไม่น่าจอด
ๆ อย่างเริ่มจะต้อง
ได้มีหนังสือมาบ้านผู้ใหญ่นะคะให้
เริ่มแล้วค่ะเปลี่ยนแปลงนะคะ
เปลี่ยนแปลงเป็นการใหญ่น้องจักรีว่าไงหลังจากจักรีมามีคำสั่งพิเศษออกมาเลย
งดกิจกรรมรวมกลุ่มกันนะคะ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะคะ
เออ ไม่รู้จักรีจะมาหรือเปล่า
เมื่อกี้เป็นวินาทีที่จักรีถูกปล่อยออกจากรถตำรวจแล้วลงอยู่ตรงนู้น
เกมแล้วครับ
ลงปุ๊บแม่ผู้ใหญ่มาปั๊บบอก
จักรีเกมแล้วหลังจากนั้นแม่ผู้ใหญ่บ้านวิ่งมาด่วน
อืม
นะครับ
ครับผม
แล้วคำสั่งพิเศษมาพร้อมก่อนที่จักรีจะมาถึง
โอ้ตายตาย
ยังไงน้องจักรีรู้เรื่องอะไรมาก่อนไหม
ไม่รู้นะครับ รู้แต่ว่าฝนตก
อ๋อแล้วรู้เหมือนกัน
นี่เราต้องยืนคนละจุดคนละจุดคืออย่ารวมกลุ่มประมาณนี้ครับ แล้วก็ไม่ต้องรวมกลุ่มมาก
เอาแบบนี้ดีไหม
เอาเอาไว้วันหลังเนาะวันนี้เราอยู่ใกล้ๆกันก่อน
ผมผม ผมมีความคิดพิเศษ
ว่า
ว่ายังไง
คือเรา mark เป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดไว้เลย YouTube ตื่นเช้ามาก็อยู่จุดใครจุดมันเลย
เออ
เอาก็ดีเด้
โอ้มาตากแดดได้สะกัปตัน
กระต๊อบใครกระต๊อบมัน
คนไหนอยู่แดดล่ะ
เออ
คนไหนอยู่แดดล่ะ
ไม่มีใครอยู่แล้วกระต๊อบใครกระต๊อบมันเนาะเอ๊ะ
ใช่ครับผมเรา mark จุดไว้เลย
คุณกัปตัน น่ากลัวเขาจะมีคำสั่ง
ช่อง
ต้องทำ
มาว่าให้ที่บ้านคนกลับบ้านแล้ว
จุดนี้ช่องนั้นจุดนี้ช่องนั้นเราก็หยุดจุดไปจุด
มาแล้วครับทุกคน
ใช่
ไปดีไหมครับ
โอเคจ้า
แต่ถ้าเราจะไปทำคอนเทนต์ก็ไปทำกระต๊อบแล้วก็อยู่สองคนเนาะ
เปิดกล้องอยู่โอ้ ไม่มืออาชีพแล้วยี่กลัวกล้องเลย
โอเคโอเค
แต่คงได้อยู่มั้งคะ ถ้าเราคุยกันประมาณนี้เนาะมันมันมันไม่ได้ใช่กิจกรรมดิ
ตอนนี้กลัวกล้องเราเอาพี่ออกเลยนะครับ
ใช่
มาวันนี้เหรอ
แต่ถ้าเป็นการรำมันเป็นกิจกรรมเนาะค่ะ
โอ้
ถ้าเราคุยกันก็น่าจะได้อยู่
โตโตไฟมาเลย
แต่อยู่ห่างๆเอา
แบบคนกันเองเนี่ยเขาไม่ได้ไปไหนอยู่แล้วครับ
จ้า ก็ต้องระวังคนที่มาใหม่อะอย่างนี้ที่เขามา
หรือแบบ
FC ที่มาเนาะ
FC แบบนี้เราก็อยู่ห่างๆแบบหยุดเออไม่เดี๋ยวก็จะลงรถมาก็
FC มาต้องใส่แมสทุกท่าน
หยุดยืนนั่น
ใช่
จะถ่ายรูปก็ต้องใส่แมสถ่าย
ต้องเว้นระยะ
ต่อไป
ห้ามเปิด
ห่างนะ
คงจะ
จมูก
คะตอนนี้
ได้ตรวจเยอะกว่านี้นะคะ ต้องคัดกรองและต้องมีอสมหรือว่าหน่วยงานอะไรก็ได้ต้องมาอยู่แถวนี้แหละ
ต้องมาครับต้องมา
ใช่
เดี๋ยวมาแน่ดูแล้วพรุ่งนี้เนี่ยเนาะ
ใช่ เพราะว่าเขามีคำสั่งแล้ว
เอา
แน่
อ่ะเราลำคนเดียวถ้าผมมีคนไทย
ทำคนเดียวไม่เป็นไรเนาะไม่มีคน
ไอ้ไอ้
ไม่เป็นไรคนเดียวก็ให้เราถ่ายช่องเขาก็พอ
ถ่ายไม่เป็นไร
อันนั้นเขาเปิดเพลงฟัง
ค่ะ
เออเราเปิด
อืม
เปิดเพลงฟัง
เพลงฟังไม่ได้รำเออเปิดเพลงฟัง
ตอนนี้เขากำลังซ้อมเพลงพ่อปู่บาริจิตกันอยู่ที่จะประกวดแล้วเลื่อนไป แต่ว่าซ้อมอยู่
มาประกวดบอก
ใช่
โอ้ซ้อมอยู่เนาะเขาซ้อมคือเก่า
ถึงเขาเลื่อนก็ ซ้อมมาทุกวันเดี๋ยวมีเปิดทุกวันเพลงเนี้ย
ซ้อมเหมือนเดิม
โอ้แม่ก็เราไปซ้อมข้องูด้วยกับพอผู้ใหญ่บัดนี้
ไม่ต้องห่วง ใช่ก็เพลงนี้อะปานพ่อปู่
ไปสองคนได้บัดนี้ห้ามพอย้อนไปนำได้มันไม่ละเกินสอง
ใช่ เอาละครับสำหรับคลิป
อ่ะโอเคครับ
โอเค
นี้ต้อง
ผมสำหรับคลิป
ขอบคุณมาก
ขอบพระคุณ
นี้ก็
นะคะ แม่
อ่
ขอบคุณแม่ผู้ให
ผู้ใหญ่
าคุณ
ญ่บ้านนาซี
ขอบคุณ
แม่
นะ
ค่ะ
ผู้ใหญ่
แจ้งข่าวนะครับผมอ่ะ
หรือแฟนผู้ใหญ่นิ่มด้วยที่ให้ข้อมูลกับพวกเราในวันนี้นะครับ
ฝากกดไลค์
ก็ฝาก
ขออนุญาตนำคลิปสัมภาษณ์นี้ลงช่องแดกเดอร์ด้วยนะครับ
กดแชร์กดติดตาม Tukta saowsuphan ชาเนลด้วยนะ
ค่
ไม่รู้เป็นเพราะแต่
คะขอบคุณ
ะ
ช่องอื่นไม่อนุญาตไม่เป็นไรแต่ช่องแดกเดอร์โอเคนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ช่องอื่นด้วยนะคะ ช่อง Tukta saowsuphan channel ด้วยนะคะขออนุญาตนะคะ
ทิ้งบอม โอเคนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรเพิ่มเติม
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
นี่คือลำไหน
อ๋อพอดี
ต่อไปนะคะ
โอ้
อ่า
กิจกรรมการ
ยเดินจาก
ตำรวจ
ลำนะ
เดินแบบเดินแบบมัน
รู้จักกับแม่
หยุดซะก่อนเด้อจ้า
เต็มเลย
เลยเนี่ย
แล้วยังเราประกาศเต็มยศอยู่
พอดีพ่อกองแกรู้จักกับแม่เขาก็มาส่งที่เลยครับ
อ๋อตำรวจรู้จักรู้จักกับแม่
พอดีไป ใช่ครับ.